ครับผมจากที่เห็นในคลิปนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกันหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเห็นไหมครับ ที่แสงพุ่งเข้ามา แล้วก็หายไปจากจุดวงกลม ก็เดี๋ยวลองดูเป็นแบบอ่า slow motion อีกทีนะครับตรงนี้ เนี่ยครับเป็นแสงหรือตัวอะไรสักอย่างวิ่งเข้ามา ก็เดี๋ยวดูกันช้าๆอีกหนึ่งครั้ง ห้องนี้ห้องมืดสนิทนะครับ ไม่มีคนอยู่ นี่ครับแสงพุ่งออกมาปุ๊บ แล้วผ่านตัวหน้ากล้องไป ไอ อาร์ อินฟราเรดจับได้ ทำให้แฟลชเปิดทำงานครับ ซึ่งมันคือเร็วมากและสักพักหนึ่งมันจะพุ่งออกมาอีกทีหนึ่งครับ หลังจากพุ่งไปตรงนั้นแล้วเห็นไหมครับ แป๊บเดียวมันเร็วมาก เดี๋ยวให้ดูกันอีกที ว่ามันคืออะไร แมลงชนิดไหน ถึงแบบเออได้บินได้เร็วขนาดนี้เนี่ยครับผ่านไปแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูอ่าเราลองลด speed มันดูที่ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ เป็นภาพ slow motion นี่ครับผ่านไป แล้วก็หาย เหมือนแท่งเฟรนช์ฟรายบินได้ครับที่ผมมอง เดี๋ยวดูช้าๆอีกทีครับ นี่ครับผ่านไปแล้ว ก็ไม่รู้มันคืออะไร ตัวอะไร รูปร่าง เหมือนจะยาวๆ เป็นแมลงหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ ใครรู้ก็ฝากดูฝากลองคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยครับว่ามันคืออะไร